สวัสดีครับพี่น้องครับผม แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องใจลำเพลิน Official ครับผมบรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ ร้านค้าเราเปิดแล้วครับ ร้านลูกชิ้นเปิดไหมวันนี้
ไปลูกชิ้นพักค่ะ
พั
ไปลูกชิ้นเหนื่อย
กแล้วนี่
ไม่สบาย
ร้านลูกชิ้นเรา
พักหนึ่งวัน
โอ้พี่น้องครับ ร้านลูกชิ้นรวยแล้วครับพี่น้อง
ไม่ได้ขายไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่เหมาไม่ได้เครียด
เออ เครียดร้านลูกชิ้นเครียดนะครับวันนี้ไม่ขายเลย
เครียดว่าไม่ได้ขาย
เครียดว่าบ่ได้ขายก็เลย มีแต่อัน FC เหมา เพิ่นเลยบ่ขายเลยครับมื้อนี้ครับพักหนึ่งวันปวดหัวเครียดว่าบ่ได้ขายพี่น้องห่าแดกดาก น้ำปั่นยังขายอยู่นะครับพี่น้องเออน้ำกาแฟเย็นชาเย็น ชาเขียวยังขายเหมือนเดิมนะครับมาเหมาซอยในพี่น้อง
เอาให้น้องๆได้กิน
เออแต่ต้องกินเองก่อนบ่คุณว้าวแก้วละ 30 บาท
เดี๋ยวละ 30 บาท
ผู้ใดอยากเหมาให้ทีมงานเฮาก็เหมาเด้อพี่น้องผม ทีมงานเฮากำลัง ขยัน พี่น้องครับ โอ้ใหญ่ลี่ ใหญ่ลี่หวัดดี
ใช่
สิไปอีกแล้วนะ โอ้ให้ไปนำแหน่บ่มีเงิน อยู่แต่โดมบ่มีเงินใช้
ไปก็ไปเรื่องแหย่กันไปนั่นพอดี
ฮะ
ไปกับเพื่อนบ่ได้ว่าที่เพื่อนอยากไปก็ไปไหม
เนาะข้อยอยาก
เพื่อนก็ว่าอยู่ดิเหรอ
ไปหาเงินเดี๋ยว
ไปก็ไปงอกๆแงกๆอยากเข้าว่างอกๆแงก
บ่อันไปเล่นนำพ่อใหญ่ลี่ซื่อดอกไปเกาะข้างเกาะแอวพ่อใหญ่ลี่ซื่อดอก
ไปนี่แหละพันนี่แหละ ไปทอดไปกระแตงโตขึ้นน้ำมูเต้น
บ่เพิ่นบ่ได้ดอกเพราะ
ฮะ
หน้าบ่ให้
หนาไปหยัง
หน้าเฒ่าโพด
เอาเถ่าก็หากินตามเถ่าตัว
เนาะเออ
เอาโม่เนาะ ลูกก็หากินซ้ำเจ้าของตัว ซ้ำเจ้าของเถ่านั่นล่ะ
เนาะ ตามกระเยิ่มเฮาแหละเนาะ
ไปเฮ็ดเผืองเถ่าเขาเจ้าก็ไปแกงใส่ยานางดอก
ว้าเออ
แซ่บ
แซ่บ
ผู้ใดบ่ลองบ่รู้คำว่าเถ่า
เดือนกว่าแล้วไปมินิเนาะถึงเดือนไป
เดือนกว่าแล้วเนาะเฮาเว้าเนาะเดือนนี้ก็สิ อีกละสิ้นเดือนมันสิมา
สิ้นเดือน
บัดนี้ก็จังสิเป็นอันอีหยังอีกอันเสด็จแบนเสด็จแดนอีหยังอีก
เปิด เปิดวง ไปจะไปเสด็จแบนบ่รึไปไส
ย่านอยู่
ย้านอยู่แม่นบ่
แนวโน้มย่านอยู่
โอ้แขนก็งามพอแขนอู้ย
โอ้แต่จังห่างที่ข้างนี้เปิดบ่ได้
ฮะ
ข้างนี้เปิดบ่ได้
เอา หั้นเด้เปิดได้อยู่
เปิดได้อยู่แต่ว่ามันระบบอัน้
โอ
ไฮดรอลิกมันห่างไอ้โซ่มันตกคือมอเตอร์ไซค์เลยบ่นี่
แม่นๆเด้โซ่มันน่ะเด้โซ่มัน
โอ้นี่โซ่ตกอีหลีนี่
เออโซ่ตกโซ่ตกนี่
โอ้
โซ่ตกอีหลีเดะ
เมื่อวาน นี่มาจอดกินเอามื้อนั้นมาไปจอดกินข้าวอยู่พนมสารคามว่ามันสิได้เปิดข้างแลน
บ่มันปิดบ่ได้มันเด้โซ่มันตก
เปิดออกไปแล้วปิดบ่ได้
หั้นเด้โซ่มันตกอีหลี
เปิดออกไปแล้วปิดบ่ได้บาดนี้คุ้มกันอยู่ชั่วโมงหนึง ก็ซั่นมันได้เปิดข้างแลน
มันเกาะเป็นจนห้อยเป็นห้อยหมดเลย
เป็นจังว่า โซ่ห้าง
อืม
สเตอร์ลูก
เดินทางจักโมงนี่
นัดกันกับอาจารย์3 โมงเพราะวันบ่ไก่เดี๋ยวจะหน้ามุ่น
3 โมงแลงบ่
แม่นบ่าย 3นี่ล่ะ
ก็ออกนี่เนาะอย่างออกยางตลาดออกเข้ากาฬสินธุ์นี่เนาะ
อยู่หน้ามุ่น แม่นแล้วก็นี่ละแล้วก็ ไปหน้ามุ่นแล้วก็ไปสกล
เออ
สกลแล้วก็ไป
ขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็กรุงเทพ
เอาเลยอีกบ่กี่งานไปจักพนอนี่ ท่านนี่
อาจารย์ดนตรีเก้า
จันหวังนำแม่นบ่
แม่นหวังอาจารย์ที่อาจารย์ไพจิตร แล้วก็สร้าง
จัน ใจ
อาจารย์ใจแล้วก็อาจารย์นั่น
อืม
อาจารย์หลี
จันเบิดไปครับ
เบิดเอารถกาแฟขนของเครื่องดนตรี
พวกกองอ๋อ
เพราะว่าเครื่องดนตรีใส่หันเด้ แล้วก็เอาขนน้ำของขั้นนั้นไปใส่ขั้นนั้นน้ำ
หวังนางหนาบ่
อาจารย์หวังนั่งนี่
โอ้ ข้อยอั่นก็ร้องเพลงอยู่หั้นแหล้วแต่ตะกี้
นี่ไหน
ตาอากาศนั่นล่ะเนาะ
เราก็ไปตากอากาศน้ำกันเลย
บ่ไปเพราะเฮียเลาใจดีเฮียเน็ตเลาใจดี
ไปตากอากาศเลย เนี่ย นี่แหละตากอากาศ
โอ้ร้านใหญ่ร้านบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าสกลน่ะใหญ่
กาฬสินธุ์ว่าไงสิ
บ่ปานใด โต๊ะมันสิเป็นแบบถังๆตั้งๆนั่งๆซี้นะ
เนี่ย
แต่ว่ามีแต่วัยรุ่นดอกอยู่หั้นนักเรียนหลาย
โอ้แต่ว่าไปกรุงเทพก็ดีแต่ว่าบอกเขาว่าเนาะมันมาคือไปน้ำวงไปน้ำวงมันกินข้าววงเนาะ
โอ้ หนึ่งล่ะมันเล่นคราวเดียวมันก็ไปจั่งซี้นะ
มันบ่แม่นรายจ่ายอาจารย์ใช่
โอ้แม่นแหล้วเนาะ
จังข่อยบ่แม่นศิลปินมาล่ะ ข่อยโชเฟอร์นี่อย่างน้อยๆรายจ่ายของมันนึงเขียมที่สุดคือ 300กินข้าวคาบละ100ละ
แม่น แม่น เนาะ
อย่าซื้อกินมันคนแนวเนาะ
อืม
ตะกี้
คันไปนำวงยังว่า
เว้ย
เนาะมีกับข้าวกับน้ำเนาะ
น้ำวง ที่เนี่ยวงเป็นหลักอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาได้กินข้าววงมีเนี่ยย่างเนี่ยก็มีข้าวนะ
แม่น
ไอ้อันนี้โอ้ย
คลิปเคิบก็บ่ได้ถ่ายบ่ซุมื้อนี้
ไทยเนี่ยบ่ไทยเนี่ยข่อยมันบ่มีเวลามันข่อยข้างเมีย
เนาะขับรถก็เมื่อยพอแรงแล้ว
มันบ่แม่นแนวสิมาลมบ่ค่อยมีนำนะ
อืม
เฮ็ดกินมันก็ต้อง แนวว่าง สิไปเฮ็ดอีหยังไปฮอดก็ไปส่งอาจารย์ตีขอล้านขอแบบนี้ไปนอน
เออเท่านั้นตั่ว
แม่นี่มันเฮ็ดได้อยู่ใช่ไหม
อา
นี่ถ้าเปิดไปสุดนี่บ่ได้บอก
อ๋อหั้นเด้ฟึบๆนี่
ที่บอกที่มานี่คันมาสุดเลยนี่ก็คือเขามาบ่ได้เลย
อืมต้องบอกกันแล้วอย่าเปิดสุด
อืม
จักปีแล้วเนาะคันนี้หลายปีแล้วเดะนี่
โอ้ยตั้งแต่ลำเพิ่นเกิดพุ่น
5 ปีแล้ว
ลำเพิ่นเป็นเด็กน้อยเลี้ยงใส่คันนี้ล่ะ
อืม
ใหญ่อยู่ในคันนี้ล่ะ
แม่น200,000 โลแล้วบ่
ของกลัวแล้ว
เนาะ รถแล่นเนาะ
รถเรียนรถเรียน
ขนาดจอดไว้ได้ช่วงหนึ่งเนาะบ่ได้ขี่เนาะ
แม่น
เอ้า อากาศร้อนหลายพี่น้องโอ้แดดแดดแดด แดดนั่นสิไปอยู่ไสมีหม้องอยู่ดอกนี่ ฉากประดับใหม่นะครับ ปีนี้ใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะ มินิก็กำลังจะเดินทางนะครับ มินิ แบรนด์ มินิแบรนด์นะครับ โอ้บ่พ้อกันโดน เพื่อน โอ้บ่พ้อกันโดนป๊าดล่ำซำขึ้นเนาะ
โอ้บ่พอกันโดดคือเส้นใหญ่ทั้งแขนทั้งข้อแต่ว่า
ป๊าด
ปา โถ
ธรรมดาเรามีงานหลาย
ทั้งมือบุ้ย โพดแล้ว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 
อันเนี้ยสิไปซุบใหม่มันหลอกเริ่มหลอกละ
เอามันคือจิหรอก
เอ้าก็เป็นของแท้เนาะ
โอ้ยหาเว้ารุ่นเสียกันใส่หรือว่าใส่ของแท้พวกนี้สิเป็นเสีย
บ่อันคนเฮามันเบิ่งเขาเบิ่งหน้าตาเขาบ่ได้เบิ่งเด้ว่าของแท้ของปลอม
อ๋อมัน
นี่ใส่ของปลอมเขาก็ว่าของแท้
กันราศีจับแม่คนมีราศีคนเป็นเสื้อเก๊กกันซั่นนะคนเสื้อเสีย
เออ แม่น ราศีหยังราศีสไลด์บ่ <laughs>
ราศีอยู่ไสราศีอยู่ไส ได้เขามานั่นไปเดินนี่หมอลำ
เขานัดกันวันที่ 1 หลังจากมากรุงเทพรอบนี้
อ๋อพร้อมกัน อ๋อพร้อมกันพร้อมกัน
ได้บทได้หยังไปหมดละท่องไผท่องมัน
อ๋อโอเค เลี่ยมเรื่องหยังผิด
ฮะ
เริ่มเรื่องหยัง
จำปา4ต้น
โอ้ต้นที่หาข่อยเป็นนะ
เขาว่ามี6ต้นพุ่นเด้
หกต้นข่อยเป็นต้นที่หกก็ได้
จานหวังเป็นต้นที่6เจ้าเป็นต้นที่ 5
ต้นที่หาก็ได้
เอาหมานๆปังๆไปงานมื้อนี้
จ้าขอบใจหลายจ้า
เดินทางปลอดภัย
มื้อนี้จ้าจ้าอย่าลืมเหมาให้ได้ล่ะของมันไกลน่ะ
เฮงเฮงรวยรวย
ฮะเขาซ่อมบอกพี่เพิ่นเหมาเขาเนี่ย
แม่นเขาซ้อมพุ่นละช่วงล่ำพุ่นละ
เออจ้าจ้า
โอเค
ขอบคุณล่วงหน้าครับผม
ยังทำเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมยังทำเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ฮะ ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
โอเค
จ้าจ้า
รับทราบเอ้า ตาเบิร์ดกะ
ครับ
เดินทางเหมือนนี้โอ้รถตาเบิร์ดแหมมาทานน่ะเนาะ เปิดวงแล้วก็เอาไปแล้วนี่เนาะ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ